สวัสดีครับทุกคน วันนี้มีรถบ้านสวยๆ มาแนะนำอีกคันนะครับ Toyota Vios ปี สองพันสิบสาม เกียร์ออโต้ คันนี้บอกเลยว่าเหมาะมากสำหรับใครที่กำลังมองหารถใช้งานดีๆ สภาพพร้อมไม่ต้องไปซ่อมอะไรเพิ่มแล้ว คันนี้เครื่องดี เกียร์นิ่ม ขับดีมากครับ แอร์ก็เย็นเจี๊ยบ คือเปิดมาปุ๊บเย็นมาเลย ไม่ต้องรอ แถมไม่เคยติดแก๊สด้วยนะครับ ใครที่กังวลเรื่องเครื่องสึกหรอจากแก๊ส สบายใจได้เลย เพราะเจ้าของเขาใช้แต่ระบบเดิมๆ ภายนอกก็สวยครับ หน้าหลังเดิม ไม่มีชนหนัก ตัวถังดูแล้วโอเคเลย ไม่มีร่องรอยอะไรที่น่าเป็นห่วง สีดูดีทั้งคัน ไม่ต้องไปทำสีเพิ่มให้เสียเงินอีก เรื่องเอกสารก็พร้อมนะครับ เล่มครบ ชุดโอนครบ ภาษีก็ยาวถึงปี หกห้า ไปเลย ไม่ต้องวิ่งต่อป้าย วิ่งทำเรื่องให้วุ่นวาย ตอนนี้รถอยู่ที่อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา ใครอยู่ใกล้ๆ ลองนัดดูรถได้เลย เจ้าของใจดีครับ ติดต่อบังลุก เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หก ศูนย์ สาม หก สอง สอง เก้า ได้โดยตรงเลยนะครับ ราคาสดตั้งไว้ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ถือว่าคุ้มมากๆกับรถบ้านสภาพนี้ ไม่ใช่รถเต็นท์นะครับ ขายเอง เจ้าของดูแลดีมาก ถ้าใครกำลังมองหารถไว้ใช้งานสักคัน ไม่จุกจิก ขับสบาย ประหยัดน้ำมัน ผมว่าเจ้า Vios คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ ยิ้ม
Here and a there, here, there, everywhere. Old MacDonald had a farm, E I E I O.